วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ map สำหรับการเติม Robux ในร้าน Heaven Bug Shop นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปรับ Model ในลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์นี้ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม เราสามารถกด Get Model เพื่อรับได้เลยครับ ถ้าหากขึ้นว่า this item has been added to your inventory ก็คือเราทำถูกต้องแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราไปตรงหน้า create นะครับ ถ้าหากเราไม่เคยสร้าง map เราก็กด start creating ได้เลยนะครับ รอสักครู่ครับ แล้วก็ให้เราทำการล็อกอิน Roblox Studio ให้เรียบร้อยนะครับ พอขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เรากลับไปตรงหน้าเกม Roblox อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ไปหน้า Create เหมือนเดิมนะครับ ให้เรากด Edit in Studio ใน map ที่เราจะสร้างนะครับ ครับมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดไปตรงสี่เหลี่ยมสี่อันตรงนี้เลยนะครับ เราจะเห็นไอเทม by จี ยู ไอ อยู่หน้านี้นะครับ ให้เราลากลงไปไว้ที่ map เลยครับ แล้วก็กดโอเคครับ มันจะมีไอเทม by จี ยู ไอ อยู่ด้านขวานะครับ ให้เราลากไปไว้ที่ start จี ยู ไอ นะครับ มันก็จะมีหน้า จี ยู ไอ ขึ้นมาใน map ของเรานะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ซ้ายบน แล้วก็กด save to Roblox ครับ แล้วก็ไปอีกรอบหนึ่งให้เรากดตรง publish to Roblox นะครับ เราสามารถออกหน้านี้ได้เลยครับ กลับมาหน้า create นะครับ ให้ไปที่ map ของเราแล้วก็กด view on Roblox นะครับ แล้วเราสามารถ copy link ซ้ายบนให้ร้านได้เลยนะครับ